สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนและ brand ambassador หญิงทิติการครับมาติดตามผลการทำงานของสามเกลอเวิลด์แพลนท์สูตรใหม่ซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนอะมิโนเวอร์แพนไคโตซานสูตรโอลิโกแซคคาไรด์ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจและสารเพิ่มประสิทธิภาพทางดินตราหญิงเกษตรวันนี้เรากลับมาที่สวนของป้าแหวงอยู่ที่หมู่สี่ครับบ้านวังตะเคียนอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดคราวที่แล้วได้มาติดตามการใช้สามเกลอเวอร์แพนสูตรนวัตกรรมใหม่กับการทำให้มีดอกวันนี้ครับดอกของเธอนั้นออกเต็มต้นเมื่อคราวที่แล้วทั้ง สองพัน ต้นทุเรียนหมอนทองอายุ หก ปีวันนี้ครับเราไม่เชื่อว่าป้าแหวงจะพูดจริงว่าเป็นอย่างนั้นเรามาติดตามว่าผลมันจะได้ตามดอกที่เกิดขึ้นไหมปรากฏว่าป้าแหวงรอรับเราบอกว่าผลมาเต็มทุกต้นเลยนะคุณมาดูกันสิก็ตามมาครับน้องหญิงเกษตรนะครับหรือหญิงทิติการบอกว่าต้องมาดูกันละว่ามันเกิดจริงอย่างไรวันนี้พบกับเจ้าของสวนป้าแหวงและ brand ambassador หญิงทิติการครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ป้าแหวงครับช่วยเรียนนามสกุลชื่ออีกสักครั้งนะครับ
ชื่อแสวงพจนานนท์ค่ะ
ครับผมชื่อเล่นว่า
ป้าแหวง
ครับผม
จ้ะ
ค่ะ
น้องหญิงทิติการครับ
สวัสดีนะคะ หญิงทิติการค่ะ ในฐานะของ brand ambassador ของบริษัท World Class Innovation นะคะ อย่างที่มิสเตอร์เกษตรได้พูดไปค่ะว่าคราวที่แล้วนะคะ เราได้มาดูการใช้สามเกลอเวิลด์แพลนท์ดอกทุเรียนนะคะกว่า สองพัน ต้น แต่ หญิงอยากที่จะมาฟังจากปากของป้าแหวงเอง ว่าวันนี้เนี่ยป้าแหวงมีความมั่นใจหรืออยากที่จะแนะนำหรือว่าอธิบายอะไรให้กับทุกๆท่านที่ชมอยู่ได้ฟังกันค่ะ
ครับป้าแหวงครับผมขอเข้าเรื่องเลยเมื่อคราวที่แล้วที่ป้าแหวงได้บอกผมไปถูกไหมครับเราได้มาพูดคุยกันว่าทุเรียนของป้าแหวงนั้นแก้ไขปัญหาด้วยเรื่องของโรคใช่ไหมครับที่มันรุมเร้าตอนอายุสามปีก็เจอกับคู่หูมหัศจรรย์แล้วหลังจากนั้นใช้มาเรื่อย
ใช่
จนเข้าปีที่ทุเรียนอายุหกปี
ค่ะ
ปรากฏว่าวันนั้นมาโอ้โหดอกนี่สะพรั่งเลยเล่าตรงนั้นเหตุการณ์ตั้งแต่วันนั้นมาจนถึงวันนี้มันเป็นอย่างไรครับ
ตอนนั้นมันก็ออกดอกดีนะเราก็ทำมาเรื่อยอ่ะทำตั้งแต่มันก็มีดอกแล้วมันก็บานใช่ไหมแล้วมันก็เราก็ปัดดอกตามมาจนมันไม่มีลูกอ่ะช่วงนี้มันก็ติดลูกแล้วฮะ
ครับวิธีการไว้ลูกหรือว่าติดผลของป้าแหวงเนี่ยมันติดอย่างไรครับอธิบายตรงนี้นิดนึงครับ
ติดเยอะอะติดเยอะจนเราต้องมาแต่งออกอะ
ทั้ง สองพัน ต้นเลย
ติดค่ะติดหมดอะมันไม่ร่วงอะส่วนอื่นเขาร่วงกันนะทุเรียนอะปีนี้ที่นี่ไม่ร่วงฮะ
ก็คือมีดอกที่เราปัดออกไปบ้างแต่งไปบ้าง
ค่ะ
ก็ติดผลตามที่เราเจตนาตั้งใจไว้เลยให้ติดตามนั้น
ใช่ ค่ะ
คนอื่นเขาล่วง
ร่วงนะปีนี้ร่วงกันเยอะร่วง
ของเรา
ของเราไม่ร่วง
เหตุที่ไม่ล่วงเรามั่นใจว่าเกิดจากผลิตภัณฑ์
ใช่ค่ะคิดว่าน่าจะเป็นคู่หูมหัศจรรย์เขาเนี่ยเพราะว่ามันไม่ร่วงอ่ะสวนอื่นไม่ได้ใช้มันร่วงมันร่วงจริงๆเขาร่วงไม่เหลือ
ครับ
เหลือก็เหลือน้อย
คำว่าเหลือก็เหลือน้อยแต่ของป้าแหวงเนี่ยเหลือตามเจตนารมณ์ของเราเลย
ของเราเหลือเยอะเหลือจนเราแต่งไม่ทันน่ะ
อืมแสดงว่าเยอะมาก
อืมแต่งไม่ทันเยอะเยอะแต่งไม่ทัน
ครับ คำว่าเยอะตรงนี้แล้วเราใช้วิธีการฉีดพ่นอย่างไรครับ
ฉีดอาทิตย์ละครั้ง
ครับ
ค่ะ
เพื่อให้มันเกิดการขยายผล
ใช่
ป้าแหวงคิดว่าขณะนี้ผลมันมีลักษณะน้ำหนักรูปทรงเป็นยังไงครับบอกผมนิดเถอะ
ตอนนี้ลูกมันก็เริ่มเบ่งแล้วนะก็เพราะว่าปลายเดือนมันก็จะตัดได้แล้วอะ
อืม
มันก็เริ่มเบ่งแล้วสองโลสามโลส่วนใหญ่จะสามโลขึ้นแล้ว
ก็ถือว่าถูกใจเลย
ค่ะ
ถ้าสามโลนี่ถูกใจเราเลย
ถูกใจค่ะ
ลักษณะของผลน้ำสีนะครับลักษณะความสะอาดเกลี้ยงเกลาเป็นอย่างไรอธิบายหน่อยเถอะครับ
สีเขียวสีเขียวสวยอะหนามก็ ไม่ห่างนะหนามยีๆอะหนามสวยตามที่ท้องตลาดต้องการอะ
แล้วลักษณะของผลความสะอาดเป็นยังไงบ้างคะ
มันก็สะอาดดีนะ
สะอาดดีดูเกลี้ยงนะคะเวลาที่ใครที่เขาจะมาเลือกดูทุเรียนของเรา
ค่ะ ค่ะสะอาด
เขาก็ต้องมองภายนอกด้วยเป็นส่วนประกอบ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยคู่หูมหัศจรรย์ของเรานะคะ ก็มีส่วนช่วยในเรื่องของตรงนี้ด้วยค่ะ
ก็หมายความว่าปีนี้ถ้าเราดูด้วยสายตาเนี่ยครับ ต้นต้นหนึ่งของป้าแหวงเนี่ยเราไว้สักกี่ลูกกี่ผลกันครับ
ถ้าต้นใหญ่ก็ประมาณแปดสิบแต่มันฝ่านะแต่ป้าตีไปแปด้สิบลูกฮะ
โอ
ครับ
ค่ะ
ถ้าต้นทั่วไปเนี่ยเฉลี่ยแล้ว
ก็น่าจะหกสิบ
หกสิบ
หกเจ็ดสิบไปนู่นเนี่ยฮะไม่ต่ำจากนี้
ครับ ไม่ต่ำจากนี้
ค่ะ
ตอนนี้กลุ่มลงผู้ที่เขามาเก็บผลผลิตเนี่ยเขาได้เข้ามาดูบ้างหรือยัง
โอ้ยมาเยอะ
มากันกี่เจ้าแล้วล่ะครับ
มาเยอะ
<laughs> โอ้ยหลายหลายกันเนี่ยยินโทรมากันเรื่อยแล้วก็สวยถูกใจอ่ะจะมาคือมาเขาก็ป่ารกขนาดนี้ก็ด้นนะเขาก็ด้น <laughs> เข้ามาดูค่ะ
เลยครับ เลยครับ เขาเข้ามาดู และคำพูดหนึ่งที่ ทุกคนจะพูดเหมือนกันในการเข้ามาดูคือเรื่องอะไรครับ
เรื่องสวยลูกสวยลูกกลมสวยได้ทรง
อืม
ส่งออกได้เยอะคือเราเขาคัดได้เยอะอะ
อืม ค่ะ
ค่ะเขาคัดได้เยอะ
โอ้ดีจัง
ก็เรียกว่า สามารถส่งออกลงกล่อง
ใช่
ได้ตามที่เขาต้องการ
ใช่
หนูว่านะคะ ถ้าเป็นลักษณะนี้เขาเรียกว่าสวยเลือกได้
นั่นแหละ
เพราะว่าที่เท่าที่หนูเนี่ยเดินสำรวจในเบื้องต้นนะคะ ก็คือมีลักษณะที่สวย แล้วก็มันมันมีอะไรดีๆ ที่มากกว่าที่ป้าแหวงได้พูดเอาไว้อีกนะ ถ้าเราได้มาเห็นของจริง อืม
งั้นเดี๋ยวเราก็จะให้ความสุขกับพี่น้องเกษตรกรนะครับในช่วงที่ว่าทำใบรักษาโรคแล้วไม่พอครับพอมาทำดอกก็ถูกใจของเกษตรกรไทย
ค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ที่สำคัญครับขนาดเนี้ยติดลูกออกผลเนี่ยก็ยังเป็นที่ภาคภูมิใจของเกษตรกรเรียกว่ามั่นใจแล้วมั่นใจอีกมั่นใจเกินร้อยไหมครับป้าแหวงครับ
เกินร้อยค่ะ
เอาล่ะ
อืม
ถ้ามั่นใจเกินร้อยอย่างนี้ในฐานะของป้าแหวงเอง อยากจะบอกพี่น้องเกษตรกรถึงผลิตภัณฑ์สามเกลอคู่หูมหัศจรรย์เนี่ยนะครับนวัตกรรมใหม่อย่างไรครับป้าแหวงครับ
ก็อยากชวนเพื่อนๆนะช่วยมาใช้ด้วยกันน่ะเราก็จะทำคือมันสะดวกอะมันทำง่ายคือเรามีแค่สองซองเนี่ยเราทำง่ายไม่ต้องยุ่งยากเพราะเมื่อก่อนเนี่ยเราจะเปิดตำราอ่านดูชวนกันดูเลยแต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วเราจะคุยแค่แค่นี้เองเนี่ยแล้วก็ยาลากับยาแมลงจบอืม
โอ้โหยาลากับยาแมลงก็ผสมร่วมเข้าไปได้เลย
ได้เลยค่ะ
จบเรื่องแรงงาน
จบเลย
สำหรับสุภาพสตรีที่เรียกว่าตั้งใจทำสวนนะครับ
ค่ะ
ง่าย
ง่ายง่าย
ก่อนหน้านี้นะคะเราก็เชื่ออยู่แล้วแหละว่ามันจะต้องมีการใช้เคมีซึ่งหลากหลายตัวเลยนะคะแต่พอคุณป้าแสวงเนี่ยได้มาเจอกับคู่หูมหัศจรรย์ของเราแล้วนะคะอยากที่จะสอบถามนิดนึงค่ะว่าการใช้เคมีก่อนหน้านี้เนี่ยกับตอนนี้ที่เราใช้แค่สองตัวนี้เนี่ยมันลดต้นทุนไปได้เยอะไหมคะในความรู้สึก
ลดไปได้เยอะค่ะ
ถ้าเทียบกับเปอร์เซ็นต์นะคะจากก่อนหน้านี้เนี่ยเราใช้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในทุนในการใช้เคมีนะคะกับพอมาใช้สองตัวนี้เนี่ยมันลดไปได้ถึงแค่ไหนคะ
ลดลดไปสักสี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
เกือบครึ่ง
ค่ะ
ในความรู้สึกของคุณป้าแสวง
ยิ่งในช่วงทำผลถูกไหมครับต้องใส่อาหารเพิ่มเข้าไปด้วยถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
ทั้งเข้าสู่ผลแล้วโดยตรงแต่ว่าสิ่งที่เธอเห็นเนี่ยมันเห็นด้วยตาเนื้อของเธอเองว่ามันประจักษ์นะครับว่าความมั่นใจของเธอนั้นเต็มร้อยกับความรู้สึกนี้นะหญิงครับก็ถือว่าป้าแหวงก็ให้ความรู้สึกนี้ไปในส่วนของน้องหญิงครับบางทีมีอะไรที่อยากจะบอกพี่น้องเกษตรกรว่าเป็นของแท้ของที่ทำให้เกษตรกรมีกำลังใจในการทำการเกษตรอย่างไรครับ
ค่ะ ค่ะ ถ้าให้ย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะหญิงเองในฐานะของ brand ambassador นะคะมั่นใจกับผลิตภัณฑ์คู่หูมหัศจรรย์และสามเกลอเวิลด์แพลนท์เป็นอย่างยิ่งอยู่แล้วและวันนี้นะคะได้มาคุยกับเจ้าของสวนตัวจริง
ครับ
นะคะกับคุณป้าแสวงนะคะก็ยิ่งสร้างความมั่นใจและเป็นการเติมความมั่นใจของหญิงเข้าไปอีกนะคะว่าที่จะมีการบอกต่อเรื่องราวดีๆให้กับเกษตรกรทั่วไทยแน่นอนและย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะยิ่งของเราดีมากแค่ไหนนะคะก็ย่อมมีคนลอกเลียนแบบทำตามอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นค่ะเจอหญิงที่ไหนมั่นใจได้เลยว่าเป็นของแท้ระวังของลอกเลียนแบบและของปลอมนะคะเพราะว่ามันจะได้ไม่คุ้มเสียกันนะคะ
โอ้โหนั่นคือความภูมิใจถูกใจและที่ทั้งหลายครับท่านเกษตรกรไม่ต้องทำใจเพราะของเขาของดีจริงๆหัวใจของเธอนั้นมีแต่ให้กับสังคมครับเธอก็อยากบอกนักเกษตรกรทั่วไทยว่าเธอนั้นอยากจะบอกสิ่งดีๆให้กับเกษตรกรไทยทั่วประเทศว่านี่มันคือของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มั่นใจถูกใจและเต็มใจอยากจะบอกให้การเกษตรทั้งหลายนั้นเต็มไปด้วยพลังของการก้าวไปข้างหน้าอย่างยั่งยืนวันนี้เราทั้งสามขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันกับความมั่นใจเต็มใจภูมิใจกับผลิตภัณฑ์สามเกลอเวิลด์แพลนท์นวัตกรรมใหม่พร้อมๆกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ